Wherever you are on this uh, most pleasant evening. There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำ ท่านผู้ชมเข้าสู่การ
The uh, roads outside of the stadium have been
จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
traffic, the car parks are full,
ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก
torrent
คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์
making its way from the nearby station.
ระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ
Atmosphere,
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม
great expectation Porto,
ครับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่
distinctive in so many ways.
เก้า
Right.
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้สองเสมอสอง
Two very
แล้วก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนเดียวเท่านั้นครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับบุกมาเฉือนเอาชนะได้ถึงถิ่น
Totally in agreement with the view
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สองประตูต่อศูนย์ ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับ รบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Excitement and be entertained. If it does go down the serious route, there'll still be lots to enjoy.
นะครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกน้ำเล่นครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้าน
We're underway.
แมนเชสเตอร์ ซิตี้ชุด
Who do you pick out as the telling individual today?
สีฟ้าจะบุกจากซ้ายไปขวา ก่อน
Well, Peter, I know people are probably going to knock me as being biased towards my trade, but when you have someone like this fellow, Josko
โอเลลี่ ไหลมาทางด้านกลับซ้ายครับโดกู
Gvardiol, on your side, it's hard not to pick him out.
ผ่านโดมินิกโซบอสไล
Such an extraordinary defender
เอกิติเก้
with an unconventional style, incredibly quick.
แล้วแทงให้โมเมดซาร่า วิ่งหลุดมาครับตรงนี้ข้าง
He's so good at carrying the ball forward.
ในมีข้างในมีโอ้โหโม ซาร่าไม่จ่ายครับ
Keep your eyes on him.
โอ้โหสุดท้าย
Yeah, I must agree, especially in view of his ability to lead and organise the defence.
เลือกยิงเองครับบอลหลุดออกข้างไป บ้าบอมยาวขึ้นหน้ามา กาเฟนแบก แอนดูเรสัน
Gravenberch.
ไหลอันกาเฟนแบก
Szoboszlai.
โอโบตลายครับหยอดมาให้กักโปแล้วเอกิติเก้ปล่อยบอลไหลลึกมาถึงดอนนารุมา
Forward it goes. Donnarumma catches it safely.
ดอนนารุมา
Matheus Nunes.
ไหลมาทางด้านแกบซ้ายครับมาดูนูเนส
Now it's Foden.
ฟิโฟเดน
Nico Gonzalez.
เป็นกับทางด้านนิโก้กอนซาเรส
And here's Doku.
จอกู จอกู ไม่ได้ครับติดทางด้านโซบอสไล
Of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
โมซาร่า เล่นกับทางด้านเอกิติเก้ กลับมาตั้งที่โดมินิกโซบอสไล
Ekitike.
เก้
Gakpo.
กัปโปครับวนคืนกลับมาโมเมดซาร่าหยอดมาแอนดูเรสันเปิดยัดเข้าในมาเอกิติเก้ได้ควิดตรงนี้โอ้โหชนสามเหลี่ยมครับ กูยังขึ้นนำไม่ได้ครับทางด้านลิเวอร์พูล ดอกูฝากออกมาทางด้านกลับซ้ายครับ แจ็คกี้
Now, what's he got in mind?
Hoists it forward.
โคนาเต้ครับดักเอาไว้ได้วิจิฟันได
That is as far as they're going to go.
เล่นกับ ทางด้านไรอันกา ฟินแบก คอนเดอร์แบดลีย์
McAllister
มาให้แม็กลิส เตอร์
tries to get it forward quickly. That had to be more accurate.
อาติอุสนูเนส ให้มาแชกี้
Cherki.
ตั้งที่
Nico Gonzalez.
นิโก้กอนซาเรสครับ
And here's Haaland. Haaland plays it out to the wing.
บอลอยู่ที่ดอกู
A really good feat.
ดอกูโยกเข้าในแล้วแชกีพลิกพลิกแล้วหาเหลี่ยมตรงนี้สุดท้ายโซบอสรายครับ
Cherki.
ดัก
Very far from making something happen by himself.
ออกมา ได้ อยู่ที่โมเมซาร่าให้เข้าในมาเอกิติเก้
Lovely to see. Well, the further he went, the more attention he attracted.
เชื่อมมา ที่กุดิกักโป
There was just way too much pressure for him to get the shot away.
อาดีดมาให้เอกิติเก้ตรงนี้โอ้โหลึกมาถึงดอรานูมาครับ ดอรานูมาออกบอลเร็วมา
And it's Salah.
โอซาร่าไหลออกขวามาคอนเนอร์แบดลี่
Nice touch.
แบดลี่
Bradley not easily shrugged off the ball.
พยายามไปเองครับตรงนี้ ผู้โดนบีบอยู่สอง
Looking for a decent ball in.
แล้วสุดท้ายคอนเนอร์แบดลี่หยอด
And the cutback hits it first time.
มากักโปยิงตามน้ำติดบล็อก แล้วฟิลโฟเดนจะสวนนะครับโฟเดน ไปเร็วไม่ได้กลับมาตั้ง ที่
Manchester City really looking to do something that's simple here, Peter, but it has to be effective.
รูเบนดิ อาร์
How exactly can they do that? Well, they're tucking their fullbacks into midfield to enable their more talented personnel to,
แอนดูโรซัน ฝากมาแม็กลิสเตอร์ หยอดให้ โกดี้กัก โปมาแล้วกักโปโยกเข้าในเอกิติเกโอ้โหจะชาร์จตรงนี้
to just run.
อุบอลมันเลย
They didn't manage to get nearly enough into the box, and that speaks of little ambition.
ไปครับ
Gvardiol. Gvardiol drives it forward.
กาดิโอครับฝากมาที่แชกี้
Van Dijk positions himself well and cuts it out.
ปฏิ ฟันได้ยังดักเอาไว้ ได้ นาเต้ไหลมาทางด้านกลับขวาครับโคเดอร์แบดดี้
Szoboszlai.
ไออันกับฟินแบก
Gravenberch.
เชื่อมมาที่โกดาเต้
Konate plays it forward.
ปฏิอุสนูเนส
Foden.
เป็นกันด้านฟิลโฟเดนครับฝากมาตรงกลาง
To Gonzalez.
โกกอนซาเรส
And here's Haaland. Haaland plays it out to the flank.
ฮารัน ไหลมาทางด้านกลับขวาครับฟิลโฟเดน
Nicely controlled.
โฟเดน เล่นกลับมาที่แบร์โดซิวะเอาลุกกาเฟนแบกตัดได้ตรงนี้ที่กักโป
Bernardo Silva.
กักโปยัดมาให้เอกิติเก้เล่นกันทางด้านโมซาร่าแทงออกขวามาโคเดอร์แบดลี่
Bradley.
แบดลี่ จะไปตรงนี้
Lobs it in gently.
ลงหยอดขึ้นหน้ามาก็ลึกมาถึงดารานูมานะครับ
Ekitike. Too much on it, and that's the keepers.
โกกอนซาเรส ให้มาที่แบร์โดซิวะ
Bernardo Silva. Haaland.
เออริงฮาแรน แทงออกขวามาฟิลโฟเดน
Foden.
เอ็นจะไปแล้วหยอดมา ด้านในเวอร์จิลฟันไดยังดักเอาไว้ได้ครับ
And he's cut it out.
บอลอยู่ที่ไรอันกับเฟนแบก แมดิเซอร์ฝากมาที่โกดี้กักโป
Gakpo. Ekitike. Mohamed Salah
ซาร่าข วามีเติมฟิลโฟเดนขอไปครับเป็นคอนเนอร์แบดลี่แบดลี่
brings it out wide.
โดนไล่แย่งอยู่ตรงนี้ยังเอาตัวรอดได้
He's got options in the box if he gets his head up.
เอา มุมแคบตรงนี้สุดท้ายไปเสียบอลนะครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Draw blanks.
ว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Yeah, the scoreline doesn't tell the whole story as one side has been significantly better, at least defensively.
เดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน ช่วงครึ่งเวลาหลังได้ เลยครับ
An engrossing half, but we're still where we started, nil nil. We're properly into the second forty-five minutes.
ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยรูเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
Liverpool playing well with lots of opportunities and plenty of positives to take from the first half, despite this scoreline.
ลิเวอร์พูลชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวา บ้าง
Converting chances could make a world of difference for them.
โดมินิกโซ บอสไล เล่นกับคอนเนอร์แบด ดี้ ไลอันกับเฟน แบกฝากมาตรงกลางเอกิติเก้
It's played forward. Mohamed Salah.
ซาร่าดีไซก้อยมาให้แม็กริสเตอร์ยิงตามน้ำตรงนี้ก็หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับอเล็กซิสแม็กริสเตอร์ครับ
Well, that's what the top players do.
ยิงประตูขึ้นนำ ให้ลิเวอร์พูลแล้วครับ
The ability to seize the initiative at
โอ้จน ได้ครับทางด้านแม็กริ สเตอร์ครับ
crucial times in the game. And now this second half has a completely different outlook.
That's wonderfully done. Crisp hit, true finish.
นี่ครับจ่ายยัดมาเอกิติเก้ฝาก
Alistair simply knew the ball was asking to be hit first time because of the way it arrived.
มาที่โมซาร่าดีไซ ก้อยมาแม็กริส เตอร์หาบอล เล่ตามน้ำเลยครับ
And boy, did he hit it.
ต้องชมโมซาร่าด้วยครับลูกนี้ครับเห็นแม็กริสเตอร์วิ่งเติมแล้วดีไซก้อยไปทันทีครับที่จุดนัดพบครับแล้วไม่ต้องจับเลยครับ ยิงไปที่เสาแรกเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมเยือนบุกมานำแล้ว
The Reds put themselves into the lead.
Well, listen, a few words of advice and encouragement from the manager during the break can often straighten things out, and it's paid off here.
And here's Doku. And here's Doku.
โอเลลี่เล่นมาที่
And it's Bernardo Silva.
แบร์โดโดซิวา ต้อง เร่งแล้วครับทางด้าน
No, that's not the ball he...
แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงตรงนี้ยังตรงตัวมามารัสซูรี่
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
บอลของทางด้านเวอร์จิลฟันได
Van Dijk goes looking.
ไหลมาทาง ด้านกราบซ้ายครับโกดี้กัก โป
Has he found his man? Robertson.
ดูเรซัน ให้มาโมซาร่าแล้วโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ
Forward it goes. No mistake!
ลิเวอร์พูลหนีห่างนะครับในนาทีที่ห้าสิบหกจากโมเมดซาร่าครับ
Comfort! Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
นี่ครับบอล ของ
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
ทางด้านกลับ ซ้ายครับแอน ดูโรซัน จ่าย ตัดเข้าในมาแล้วโมซา
It was really dominant strike
ร่าซัดทันทีเลยครับ
and clear composure from the placement.
นี่ครับแอนดูโรซันครับจ่ายตัดหลังมาฮูโกเอกิเก้ข้ามหลอกแล้วโมซาร่ามาที่จุดนัดพบครับ
Liverpool have a couple of goals without reply.
ขึ้นนำแล้วครับทางด้าน
It's two nil.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
ลิเวอร์พูลครับหนี ห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์
I'm not sure they can gather themselves.
เก้กลับมาตั้งที่กักโป
Gakpo.
กักโป ทางด้านกาบขวาครับคอนเนอร์แบลลี่
And here's Mohamed Salah.
โมซาร่าโดนสะกิดตรงนี้
Gvardiol definite foul there.
ผู้ตัดสินเป่าย้อนให้ได้ฝ่า
Here it comes.
แล้วเล่นเร็วแล้วครับคอนเนอร์แบดลี่หลุด มาทางด้านกาบ
He's in space and looking for options.
ขวาแล้วดีดกลับมาโมซาร่าให้มาเอกิติเก้โอ้โห
Shooting chance!
สามประตูต่อศูนย์ครับเอาจนได้ครับฮูโก้เอกิติเก้
And the lead is extended still further.
ครับ แล้วลิเวอร์พูลครับบุกมานำถึงสามประตูครับ เหลือจะเชื่อครับ
Finishing doesn't come simpler than that.
นี่ครับโมซา ร่าครับจับ
Bang in front of goal.
บอลแล้วเล่นเร็วครับไหล
Yeah, and teamwork was key to that.
ให้คอนเนอร์แบดลี่ก่อนที่ จะ
Beautiful piece of uh, engineering to, to set him free in the box.
ตวัดกลับเข้ามาโมซา ร่าถวาย ผ่านมาเอกิติเก้ยิงตามน้ำทันทีครับ
Three without reply. This is becoming a stroll.
รูเบนดีอาร์ต ฝากมาที่แชกี้
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how long it's going.
ปิง ฮาแรนไหลมา ทางด้านกราบซ้ายครับโดกู
Haaland.
แรน มาตั้งที่แชกี้หยอดมาตรงนี้
Cherki. Cherki picks that ball.
มาถึงมามารัชวีครับ ด้านโกนาเต้ไหลมาคอนเนอร์แบดรี่โกนาเต้
Liverpool have scored two quick goals here.
หยอดมาด้านหน้าครับโมซาร่า
Just brushed off the ball there.
บอลอยู่ที่ดอกูครับกลับมาตั้งที่กาดิโอ ดูเป็นดีอาร์ต วัดยาวมาตรงนี้
Matheus Nunes.
ยังได้ที่มาดูนูเนส
Foden gets into a dangerous position.
จอดขึ้นหน้ามา บอลของเบนาโดซิวา
Good idea, just poorly executed. Foden.
ดูเป็นดีอาร์ตครับ โอนมาที่นิโก้กอนซาเรส ตีไซก้อยมา
Cherki.
แจ็คกี้ ไม่ผ่านแม็กลิสเตอร์
Yeah, I think the word from the touchline, Peter, is that defence needs to focus on runners
แล้ว โมซาร่าเล่นชิงหนึ่ง สองกันกับแม็กลิส เตอร์ วูดี้กักโป
and, and balls over the top.
กักโปให้มาแม็กลิส เตอร์ไหลมาทางด้าน
Here's a clear change in approach, isn't it?
กาบขวาทันที ครับโมซาร่าโมซา ร่า
Yeah, and if they drop off, there has to
โยกตัด เข้าไหนมาแล้วให้กักโปซัดตรงนี้ติดบล็อกรูเบนีอาร์กลับมาตั้งที่แชกี้แชกี้ไหลมาทางด้านกาบซ้ายครับดอกู
Defending was strong and firm.
สุดท้ายไม่ผ่านโดมินิกโซบอสไล
Bradley.
ที่คอนเนอร์แบดรี่ครับ โดมินิกโซบอสไล
And here's Mohamed Salah.
ที่โมซาร่าพามาแม็กลิสเตอร์ยัดมาเอกิติเก้แล้วพลิกยิงตรงนี้ดอนนารุม่าก็ทุบทิ้งออกไปได้นะครับ
Alistair. Save, he had to be at his best.
อุตส่าห์ใจเลยครับทางด้านดอนนารุม่าครับลูกนี้ครับ
Time for a change in personnel. It's going to be a double change here.
ลูกเตะมุมครับโซบอส ไลให้มาโคเนอร์แบดลี่
And he's going long.
หยอดเข้าในมา <laughs> ลึกมาถึงดอนนารูมา ดอนนารูมา ออกบอลเร็วมาทันทีครับ
Ake.
ทานา เก้
And he's going long.
จากนั้นโคเนอร์แบด ลี่
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
โคนาเต้ฝากมาให้ทางด้านเวอร์จิลฟันได กลับมาตั้งที่โกนาเต้
Konate plays it forward. Gakpo looks to get on the end of this. Gvardiol
คาดิโอ ไหลออกซ้ายมาครับ
tries to get it forward quickly.
อาธานาเก้แล้ว
Doku to get on the end of this.
ไหลมาให้ทางด้านดอกูดอกูโยกเข้าในแล้วจะเปิดมาตรงนี้กาเฟนแบกยังเคลียร์ทิ้งออกมา
Gravenberch
ได้
is there and he can get that clear.
โกกอนซาเรสแทง ออกมาทางด้านกลับขวาแอ
Oh, well defended. That had to be done.
นดูโรซัน ให้มาโกนาเต้ บอมยาวขึ้นหน้ามาเลยครับ
Clears it out of harm's way. Gvardiol.
โยโควาซิก
Great strength, too strong for his opponent.
ติดทาง ด้านโซบอสไล
Gakpo.
วีกักโป
Beautifully done.
ไหลมาให้แอนดูเรสันครับบอมยาวมาเอกิติเก้ได้ควิดตรงนี้ <laughs> ยังทุบทิ้งออกมาได้
Liverpool really are
บอล ของกาเฟนแบก
almost trying to pass the ball
แล้วนิโก้กอนซาเลสเคลียร์ทิ้งออกมา
and you can see the sense of anxiety has, has been shifted to the stands.
บอลยังไม่ ไปไหนครับ แอกลิเซอร์ ที่ ไปโดโดซีวาดักได้แล้วหัวตูมเดียวขึ้นหน้ามา
Bernardo Silva, good distance on it.
สุดท้ายก็ไม่มีใครครับเวอร์จิลฟานไดเก็บได้
Robertson, one goal so far. Mohamed Salah.
โอบอสไลน์
Liverpool have a free kick.
แล้วผู้ตัดสิน เป่าให้ไปลูกได้ฟาวของลิเวอร์พูลเลยครับ ได้ให้มาที่แอนโดรสัน
Gakpo.
อักโปโยกโยกแล้วซัดตรงนี้
Goal!
<laughs> โอ้โหดอรูมา
That is the last effort of the game.
แล้วผู้ ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
Liverpool won big and in style.
ผู้เป็น ลิเวอร์พูลทำได้ครับบุกมา ถล่มเอาชนะ
Everything went for them. Their poor opponents left chasing shadows.
แมนเชสเตอร์ ซิตี้ถึงถิ่นครับสามประตูต่อศูนย์
Scintillating performance.
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย
Reflections on what you've seen, Jim?
ครับ
What I most admire about this outfit is the cohesion and the willingness to work hard as a unit, getting behind the ball, doing the ugly stuff.
และก่อนที่จะ จากลานไปในวันนี้ครับผมมี สินค้าดีๆ มาแนะนำ ในช่วงท้ายคลิป วิดีโอ ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุน
That's what gets you clean sheets and wins.
ด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ